บรรยากาศตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็อยู่ในแดนบวกอยู่นะคะ
ครับ
อยู่ที่ 1,512.35 จุดค่ะ บวกขึ้นมา
ครับ
2.43 จุดด้วยกันนะคะสำหรับหุ้นที่มีอันดับการซื้อขายมากที่สุดนะคะ เช้านี้ก็เป็นหุ้น BCPG นั่นเองนะคะที่เช้านี้ก็ราคาอยู่ที่
ครับพี่
13 บาท 10 สตางค์ค่ะ บวกขึ้นมา 10 สตางค์นะคะ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นหุ้นบ้านปูค่ะราคาอยู่ที่
ครับ
16 บาท 90 สตางค์นะคะ ถือว่าราคาเช้านี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 นะคะเป็นหุ้น CPO ค่ะ ราคาตอนนี้อยู่ที่
ครับ
62 บาท 75 สตางค์บวกขึ้นมา 25 สตางค์แล้วก็อันดับที่ 4 WHA ค่ะ
ครับ
ราคาตอนนี้บวกขึ้นมา 4 สตางค์นะคะ และอันดับที่ 5 ก็คือ SPRC ค่ะ ราคาตอนนี้บวกขึ้นมา 90 สตางค์ด้วยกันนะคะนี่ก็คือบรรยากาศตลาดหุ้นไทยเช้านี้นั่นเองนะคะ
ครับพี่
และสำหรับวันนี้เป็นประจำนะคะน้องแม็กจะต้องมีหุ้นเด็ดมาฝากคุณผู้ชม
ครับ
วันนี้มีหุ้นเด็ดอะไรมาฝากบ้างคะ
ครับอยู่ในโหมด Active Value เลยครับ CPO ครับพี่
โอ้ CPO โอ้โห
ที่มีการแนะนำตรงกัน2โบกครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
โดยทางด้านบล.ไอล่านะครับ ก็ให้แนวรับของ CPO ที่ 62 บาท
ค่ะ
ถึง 61 บาทนะครับ ให้แนวต้านถึง 68 บาทและ
โอ้โห
72 บาทครับพี่
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 62 บาท 75 สตางค์นะคะ
ครับ ให้จุดตัดขาดทุนสำหรับหุ้น CPO ไว้ที่ 59 บาทครับพี่ แล้วก็อีกโบรกหนึ่งนะครับบล.
ค่ะ
ASL ให้แนวรับของหุ้น CPO ไว้ที่ 61 บาท 50 สตางค์และ 61 บาทครับ
ค่ะ
ให้แนวต้านไว้ที่ 62.75
อ๋อ
62.75 62 บาท 75 สตางค์และอีกแนวต้านหนึ่ง64
ค่ะ
บาทครับพี่
โอ้โหก็เรียกได้ว่าใกล้แนวต้านแล้วล่ะ
นี่ก็เป็น ครับ
<laughs> ก็คงต้องลุ้นดูนะคะสำหรับหุ้น CPO ที่วันนี้มี2โบกแนะนำตรงกันนั่นเองนะคะ
ครับพี่
และเป็นประจำแล้วก็จะมีข่าวในวงการตลาดหุ้นไทยมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
วันนี้น้องแม็กมีข่าวอะไรมาฝากบ้าง
ก็เป็นภาพรวมมุมมองของบล.ต่างๆนะครับ ที่เขามองตลาดวิเคราะห์ตลาดไว้นะครับ
ค่ะ
เราก็จะไปติดตามทางด้านบล. KTBST นะครับ
ค่ะ
ที่เขา มองปัจจัยตลาดนะครับ ช่วงนี้ ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของเฟดนะครับพี่
อ๋อ
เนื่องจากตัวเลขต่างๆของสหรัฐนะครับที่ออกมา
ค่ะ
ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวเลขการจ้างงานตัวเลขภาคบริการตัวเลขการซื้อสินค้าจากโรงงานนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าอาจจะ เป็น ทำให้เฟดนะครับมีการขึ้นดอกเบี้ยได้ครับได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ทำให้ราคาพันธบัตรกับราคาทองคำนะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะครับ
ค่ะ
สำหรับด้านราคาน้ำมันนะครับ ก็ได้ผลบวกจากทางด้าน ไอ้สต็อกน้ำมันของสหรัฐนะครับที่มันลดลงครับเขาบอก
อ๋อที่มันลดลงนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็อาจจะส่งผลบวกต่อ หุ้นที่อยู่ในกลุ่มผู้ผลิตปิโตรเลียมด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสภาวะของราคาน้ำมันนะครับ
อืม
สำหรับอีกปัจจัยหนึ่งนะครับของเรื่องดอยแบงก์ก็ยังมี ผลกระทบอยู่บ้างนะครับเพราะว่า
อืม
มีหลายอย่างนะครับที่ดอยแบงก์อาจจะถูกฟ้องนะครับแล้วก็ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
มาตรการ QE นะครับ
อ๋อ
สำหรับ ธนาคารบางแห่งนะครับที่เขาอาจจะมีการปรับลด
อืม
QE ลงมานะครับอย่างเช่น
อ่า
ECB BOJ นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ ตลาดให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับในปัจจัยในประเทศไทยนะครับก็จะเป็น เรื่องของรัฐบาลนะครับที่ยังมีมาตรการใหม่ๆออกมาหนุน
อืม ค่ะ
ในส่วนของเศรษฐกิจอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของการซื้อขาย ในตลาด ทุนนะครับของต่างชาติและกองทุนก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับอันนี้เขาก็มองว่า
อืม อ๋อ
ก็ทำให้ตลาดไร้ทิศทางนะครับ
ค่ะ
สำหรับกลยุทธ์ในช่วงนี้นะครับก็ ยังคงแนะนำให้ลงทุนในกรอบระยะเวลาสั้นๆนะครับควรพิจารณาจากหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับอย่างเช่นหุ้นที่จะมีการประเมินกำไรในไตรมาส
อืม
3 นี้นะครับพี่
ค่ะ
หุ้นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเขาก็แนะนำตัวปตท.สผ.บ้านปู
ปตท ค่ะ อืม
BDMS
ค่ะ
Loxley แล้วก็ PSTC
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่ง LPH ครับพี่
อ
แล้วก็กรอบดัชนีในวันนี้เขาก็ให้ไว้ที่
ืม
1,500 จุดถึง
ค่ะ
1,515 จุดครับ
อ๋อ นี่ก็เป็นมุมมองตลาดแล้วก็มีหุ้นแนะนำรวมทั้งกลยุทธ์ด้วยนะคะ
ครับพี่
ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการพิจารณาการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยเช้านี้นั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ไปดูในส่วนของหุ้นรายตัวกันบ้างดีกว่านะ วันนี้มีข่าวอาซีฟาค่ะเขาก็บอกว่ามี
ครับ
Q3 เนี่ยเขามีลุ้นที่จะทำ New High นะคะมองว่ารายได้เนี่ยจะเข้าเป้านะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เขาก็มีการตุน backlog ของเขาอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยอยู่ที่
ครับ
1.83 พันล้านนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะประมูล งานต่อเนื่องนั่นเองนะคะ
ครับพี่
ก็ทางด้านผู้บริหารค่ะ คุณไพบูลย์อังคณากรกุลค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ บริษัทอาซิฟาจำกัดมหาชนนะคะ ก็พูดถึงว่าบริษัทเนี่ยมั่นใจนะคะว่าผลการดำเนินงานในปี 2559 ค่ะ ยังคงเติบโตต่อเนื่องตามเป้าที่ตั้งไว้นั่นเองนะคะ อยู่ที่ 15-20% ค่ะจากปีที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ครับ
และตอนนี้ทางบริษัทเขาก็มีงานในมือที่รอรับรู้รายได้เนี่ยกว่า 1,828 ล้านบาทค่ะ แบ่งเป็นรายได้จากการผลิตภัณฑ์จากผลิตภัณฑ์เนี่ยที่บริษัทเป็นผู้ผลิตจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ 60% ผลิตภัณฑ์ที่บริษัทซื้อมาเพื่อจำหน่ายต่ออีก
ครับ
20% แล้วก็งานบริการนะคะอีก
ครับ
20% ด้วยกัน โดยจะทยอยรับรู้รายได้ปีนี้นะคะอยู่ที่ 60-65% ด้วยกันนะคะ และที่เหลือเนี่ยเขาก็จะรับรู้รายได้ในปี 2560 นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะทางบริษัทเขาก็ยังคงจะเดินหน้าประมูลงานใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ส่วนความคืบหน้าการขยายสาขาไปยังต่างจังหวัดใน 10 จังหวัดหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศนะคะ ขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะ คาดว่าจะสามารถเปิดดำเนินการได้ครบทั้งหมดนะคะ ภายในปีนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูส่วนของมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างนะคะ
ครับ
จากทางด้านบล. KTB ค่ะ เขาก็มองว่าบริษัทเนี่ยจะประกาศผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 3 ปี 2559 นะคะ จะเติบโตโดดเด่นแล้วก็มีลุ้นที่จะทำนิวไฮค่ะ ที่ประมาณ 70 ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่านอกจากนี้ยังมี backlog ของบริษัทอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าในอดีตอีกด้วยค่ะ ขณะที่ไฮไลท์การลงทุนในปีนี้นะคะ ก็คงที่จะไม่พ้นในเรื่องของการขยายหน้าร้าน 10 แห่งทั่วประเทศด้วยงบลงทุนนะคะประมาณ 10 ล้านบาทค่ะ เพื่อขยายช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็เป็นการกระตุ้นยอดขายนั่นเองนะคะ ก็นอกจากนี้ในส่วนของทางด้านบล.ฟินันเซียไซรัสค่ะ เขาก็ยังให้แนะนำซื้อหุ้นอาซิฟาด้วยนะคะ ในราคาเป้าหมายที่ 8 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นค่ะ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 3 นะคะ จะเป็นระดับสูงสุดของปีจะอยู่ที่ 11.2% จากไตรมาสก่อนค่ะ นี่ก็เป็นมุมมองจากทางด้านบล.ทั้ง 2 แห่งที่มองหุ้นอาซิฟานั่นเองนะคะน้องแม็กไปดูราคาหุ้นอาซิฟาเช้านี้กันนะคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ราคาเช้านี้ของอาซิฟาก็ยังคงติดลบอยู่นะคะ ก็ราคาตอนนี้อยู่ที่ 7 บาท 65 สตางค์ค่ะ ติดลบไป 5 สตางค์นะคะ ราคาก็ยังคงนิ่ง
ครับ
ๆ อยู่นั่นเอง
เมื่อกี้เขาให้ราคาไว้เท่าไหร่นะพี่
อะไรนะคะ ราคาของหุ้นอาซิฟาใช่ไหม ทางด้านฟินันเซียไซรัสค่ะ เขามองว่าราคาของอาซิฟาอยู่ที่ 8 บาท 50
อืม
เป็นราคาเป้าหมายนั่นเอง
ครับ ก็ตอนนี้ก็ยังมี upside อยู่บ้าง
ใช่ค่ะก็จากกราฟที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ก็เป็นกราฟของหุ้นอาซิฟานะคะ
ครับ
เป็น อีกหนึ่งแนวทางในการลงทุน
ครับ วันนี้ก็ช่วงนี้ถือว่ามีหุ้นที่
ค่ะ
กำลังจะ IPO เยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นหุ้นบ้านปู
โอ้โห เรียงคิวเลย
ครับที่เขาก็เตรียมสรุปราคา IPO นะครับ
ค่ะ
จากช่วงราคา 18 บาทถึง 21 บาทครับ
ค่ะ
ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะเปิดจองให้ประชาชนทั่วไปนะครับในวันที่
ค่ะ
18 ถึง 20 ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็คาดว่าจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
วันที่ 28 ตุลาคม ปี 59 นี้นะครับ
อือหือ
สำหรับเงินที่ได้จากการระดมทุนนะครับเขาก็บอกว่าจะนำไปใช้หนี้ของบริษัทแม่นะครับก็คือบ้านปูนะครับประมาณ
ค่ะ
1 ถึง 12,000 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
จากหนี้ทั้งหมด 14,000 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ เป็นหุ้น ที่จะเข้าตลาดใหม่นะครับ
ค่ะตอนนี้ก็
หุ้นบ้านปูพาวเวอร์
ใช่ นอกจากหุ้นตัวนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวหลายๆที่กำลังเรียงคิวที่จะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ครับ ครับ
ก็เห็นวันนี้ล่าสุดตอนช่วงเช้าเห็นมีข่าวว่าจะมีการเซ็นสัญญาใช่ไหมของหุ้นซิลิก
ครับ ครับ ครับพี่
หุ้นน้องใหม่เหมือนกันนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปทำข่าวอยู่ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านะคะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมารายงานให้กับทางด้านคุณผู้ชมฟังกันแล้วกันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็
ครับ
สวัสดีพี่ๆด้วยนะที่ทักทายกันเข้ามาทาง Facebook Live สดตอนนี้ด้วยนะคะเห็นว่าพี่มาตลาดหุ้นลง
ครับพี่
<laughs> จะได้ซื้อหุ้นราคาถูกกันใช่ไหมคะพี่ๆคะขอบคุณกันด้วยนะคะที่ทักทายกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามกันต่อกับทางด้าน
<laughs> ครับพี่ นักวิเคราะห์
คุณเอกใช่
<laughs> ไม่บางทีเราก็กลัวว่าพี่เขาอาจจะไม่ว่างก็ต้องบอกไว้ก่อน
อ๋อได้ค่ะก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปติดตามกับทางด้านคุณเอกภาวินนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่อย่าลืมนะคะพี่ๆมีคำถามอะไรก็สามารถเตรียมที่จะถามกับทางด้านพี่เอกภาวินได้ในเบรกหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับพี่ ครับ ครับ